รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลองคิดดูให้ดีเสียก่อน ลองใคร่ครวญเสียก่อน ก่อนที่จะคิดจะเลือกใคร ดูหน้าตาให้
พ่อแม่พี่น้องอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภาสามกรกฎาคมเข้าคูหากาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือ VOTE NO VOTE NO เพื่อหยุดยั้งการคอร์รัปชัน VOTE NO เพื่อหยุดยั้งการโกงบ้านกินเมือง VOTE NO เพื่อหยุดยั้งการขายชาติขายแผ่นดิน VOTE NO เพื่อลงโทษคนเผาบ้านเผาเมือง VOTE NO เพื่อลงโทษคนพายเรือให้โจรนั่ง พ่อแม่พี่น้อง เราต้องกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเพื่อไม่ให้นักการเมืองแอบอ้างเสียงของพี่น้องประชาชนเอาไปโกงชาติบ้านเมืองได้อีกต่อไป เสียงของประชาชนที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนครั้งนี้จะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขระบบการเมืองให้คนดีคนที่มีความสามารถได้เข้าไปแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้อย่างแท้จริง เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะมีความหมายและมีพลังด้วยการไปกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน วันนี้ไม่มีคนดีที่เรารักไม่มีพรรคดีๆให้เราเลือกก็ต้องไปทำหน้าที่ของประชาชนแสดงพลังด้วยการเข้าคูหากาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือ VOTE NO
พร้อมกันพร้อมกัน VOTE NO เบื่อการเมืองไทยไม่อยากจะเลือกใครเลือกไปที่ไรก็ได้แต่